ไปดูอีกหนึ่งนักวิเคราะห์นะคะก็คืออาเรวัชโดยอาเรวัชนะคะออกมาเปิดเผยว่าคดีนี้มีการหาช่องโหว่ทางกฎหมายแล้วก็อาจจะทำให้บอสพอลรอดคุกได้ช่วงนี้ไปชมคลิปอาเรวัชค่ะ
ดิไอคอนใช่ไหมดิไอคอนอย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยทาง ดี เอส ไอ เนี่ยดิไอคอนเนี่ยผู้เสียหายจำนวนเยอะมากนะครับ ผู้เสียหายจำนวนเยอะมาก แล้ว มาแจ้งความกับตำรวจตำรวจก็รวบรวมไปผมก็รู้อยู่แล้วว่าคดีเดี๋ยวต้องไปสู่ ดี เอส ไอ แน่นะครับเพราะว่า ผู้เสียหายเป็นจำนวนเยอะ เงินจำนวนสูงมากนะครับ ดี เอส ไอ เนี่ยถ้าเขาเห็นคดีอะไรที่มันมีความสำคัญเนี่ยเขาจะพิจารณาเป็นคดีพิเศษ นะครับ เป็นคดีพิเศษก็อยู่อำนาจการสอบสวนตำรวจก็ เป็นผู้ช่วยเท่านั้นเองนะครับแต่ผมมองว่า ผลที่สุดแล้วเนี่ยคดีนี้อย่างไงก็น่าจะ สั่งฟ้อง สั่งฟ้องผู้ต้องหานะครับสั่งฟ้องผู้ต้องหาจะทั้งหมดหรือบางคนอะไรรายละเอียดในสำนวนเราไม่ทราบนะ ผมไม่ได้ไปใส่ใจหรอก ว่าบอสนั้นจะติดคุกบอสนี้จะติดคุก ติดจริงๆศาลลงโทษจำคุกคดีละ ต่างกรรมต่างวาระกันนะครับใครทำผิดต่อเนื่องหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับ แต่ติดจริงๆเนี่ยมัน โทษพันปีก็จะลดเหลือยี่สิบยี่สิบติดจริงๆสักห้าปีมั้งห้าปีเจ็ดปีก็ออกมาแล้ว แต่ความสูญเสียที่ชาวบ้านได้รับล่ะ มันจะเอาเงินคืนอย่างไร ก็อยากจะขอความกรุณาทาง ดี เอส ไอ หรือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตอนนี้ไปอยู่ในมือของ ดี เอส ไอ แล้ว ตามยึดทรัพย์มาให้ได้เยอะๆเถอะครับ มันเป็นการวางแผนกันนะคดีนี้นะครับมันเป็นการวางแผนกัน เป็นการวางแผนกัน หาช่องโหว่ของกฎหมายปรึกษานักกฎหมายทั้ง ตำรวจก็มีอัยการก็มี นะครับเผลอๆมันหลุดคุกอีกนะครับ ตัวไอ้บอส ใหญ่เนี่ยนะฮะ
อาเรวัชนะคะก็บอกว่าคดีนี้เป็นคดีสำคัญที่มีผู้เสียหายจำนวนมากมีมูลค่าความเสียหายเยอะมากอยากจะให้เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ค่ะตามยึดทรัพย์มาเยอะๆเพราะว่าคดีนี้มีการวางแผนมีการหาช่องโหว่ทางกฎหมายปรึกษาคนมีความรู้ทางกฎหมายหลายคนโดยบอสใหญ่ของคดีนี้ก็อาจจะหลุดคุกก็เป็นได้ค่ะ โดยรายงานล่าสุดนะคะปัจจุบันมียอดรวมผู้เสียหายจากศูนย์รับแจ้งความร้องทุกข์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น เก้าพันห้าร้อยแปดสิบแปด คนค่ะมูลค่าความเสียหายกว่า สองพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทค่ะ